วันนี้ใครยังไม่ได้ออกจากบ้านนะไม่รู้จะเตือนกันทันหรือเปล่าว่าพกร่มกันหน่อย
ค่ะ
อุปกรณ์กันฝนนะวางแผนการเดินทางกันนะครับเพราะว่ากทมปริมณฑลวันนี้เขาบอกว่าเต็มๆเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะปริมาณฝนและต่างๆนะครับอันนี้ก็จะมีพื้นที่เสี่ยงที่เราจะได้ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับว่ามีทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะที่ฝนฟ้าคะนองเนี่ยจะเบาลงส่วนภาคกลางก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งส่วนจังหวัดที่จะมีฝนตกหนักนะครับอย่างภาคตะวันออกนะครับที่นครนายกปราจีนบุรีอย่างเงี้ยนะฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอันนี้ต้องอ่านให้เขาหน่อยเพราะว่าฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเช่นเดียวกับภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้านจังหวัดเพชรบุรีประจวบประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีปัตตานียะลาและนราธิวาสบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรด้วย อย่างที่ของวังน้ำเขียวเองเนี่ยก็เมื่อวานในพื้นที่ตำบลอุดมทรัพย์มีฝนตกระดับห้าสะสมนานนับชั่วโมงนะเจ้าหน้าที่ก็นี่ครับปิดกั้นเส้นทางแต่ว่ามีคนที่ไม่ฟังขี่มอเตอร์ไซค์ลุยไปฝ่านะ
ค่ะ
ปรากฏว่าโดนน้ำพัด
อาค่ะ
นี่ โดนน้ำพัดไปเลยนะครับอลองดูภาพช่วงนี้อีกทีฮะ
เอาเอาเอา โอ้ย
อันนี้เรานึกถึงประโยคที่เขาบอกว่ารถเล็กไม่สามารถผ่านได้
อ้อ ใช่ อย่างงี้นี่เอง
เออ ไม่ได้ผ่านไปเลยฮะนะก็เรียกว่าถูกพัดตกลำคลองไปทั้งรถทั้งคนนะครับนะอันนี้เป็นสามีภรรยาอายุประมาณสักหกสิบแกขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันเจ้าหน้าที่ก็รีบวิ่งตามไปช่วยเหลือนะครับก่อนจะพาตัวขึ้นมาได้อย่างทุลักทุเลเลยครับ
ชีวิตต้องมาก่อนนะครับ ทรัพย์สินเดี๋ยวเดี๋ยวเราซ่อมแซมได้แต่ว่าชีวิตนี่สำคัญที่สุดเพราะนั้นทุกคนเลยนะครับต้องช่วยกันต้องต้องเชื่อฟังคำสั่งนะครับเชื่อฟังกันเลยตอนนี้ป้ายป้ายก็ติดห้ามแล้วแล้วก็รถโล่ก็มาจอดขวางการจราจรแล้วแต่คนนี่ต้องมีวินัยนะครับต้องช่วยกัน
ประมาณว่าเจ้าหน้าที่เตือนอะไรก็ฟังกันหน่อยแล้วกันใช่ไหมเออชีวิตต้องมาก่อนเจ้าหน้าที่ก็เตือนแล้ว
ค่ะ อ้อ เพราะบางคนจะคิดว่า ไหว ไหว ไปได้ อืมแต่พอไปเข้าจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ย สุดท้ายไม่ได้ แล้วเป็นอันตรายนะคะ
ครับเราเช็คล่าสุดเมื่อประมาณสักก่อนเจ็ดโมงเช้านะครับน้ำป่าที่หลากท่วมพื้นที่สามหมู่บ้านของตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยแห้งแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็เปิดถนนสัญจรได้ตามปกติแล้วนะครับแต่ว่าพายุฤดูร้อนที่ยังแผลงฤทธิ์ไม่ถึงชั่วโมงก็ส่งผลให้สวนทุเรียนอันนี้เป็นพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยสวนของนายคำนวณนะอายุหกสิบเก้าปี ถูกล้มเนี่ย
อื้อฮืออือฮึ
พัด นี่ฮะ
โอ้ย
เรียกว่าโดนพัดนะราบเป็นหน้ากลองเลยครับนะต้นทุเรียนล้มไปกว่าสองร้อยต้นแล้วก็แต่ละต้นนี่ก็มีผลออกแล้วนะออกลูกแล้วนะ นะครับโอ้เดือนหน้าเห็นว่าจะเริ่มตัดขายได้แล้วนะครับเสียหายกันไป ท่านนายอำเภอศรีสัชนาลัยบอกว่าลมพายุที่พัดมาเมื่อวานเนี่ยยังคงทำให้บ้านเรือนประชาชนห้าหมู่บ้านนะครับได้รับความเสียหายกว่าหกสิบหลังคาเรือนส่วนมากเนี่ยฝาบ้านหลังคาเอ่ยปลิวหายไปตามแรงลม และสภาพอากาศที่มันแปรปรวนฝนตกหนักส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัยในการบินด้วยนะครับ อย่างที่สนามบินนะสนามบินปลายทางสุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมืองก็เมื่อวานเนี่ยเห็นว่ามีเที่ยวบินหลายเที่ยวเลยนะครับที่ต้องเปลี่ยนเส้นทางไปลงที่อู่ตะเภาแทน
ค่ะ
โอ้ได้รับผลกระทบกันไปนะครับในแง่ของเที่ยวบินต่างๆที่ก็อาจจะล่าช้าแล้วก็ต้องเปลี่ยนสนามบินปลายทางเพื่อความปลอดภัยเนาะ
บางทีฝนตกหนักมากอะ มองแบบทัศนวิสัยข้างหน้าไม่เห็นน่ะ
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนไปก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารค่ะ
นี่ก็ต้องเอารถบัสไปรับผู้โดยสารกลับมา
ค่ะ
เสียเวลาเดินทางกันอีกนะเป็นชั่วโมงอ่ะ
อืม
ไม่อยู่ด้วยอ่ะสองชั่วโมงอู่ตะเภาอ่ะ
ค่ะ
กว่าจะตีรถกลับเข้ากรุงเทพอ่ะคุณ
แล้วช่วงนี้เราก็จะได้เห็นว่าบางผู้โดยสารหลายท่านออกมาสะท้อนเหมือนกันว่าระหว่างขึ้นเครื่องอ่ะเจอการตกหลุมอากาศบ่อยมาก
โอ
อันเนื่อง้มาจากสภาพอากาศไม่ค่อยดีนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ